สวัสดีครับ วันนี้ KKB Class Room นะครับ จะมาทำการผสมเทียมปลาตะเพียนทองไทยนะครับ ซึ่งฮอร์โมนที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็นฮอร์โมนตัวเดิมนะครับ ก็คือเป็นตัวยาของ Sinofex นะครับ เป็น Buserelin Acetate นะครับ ซึ่ง ตัวยาตัวนี้เราลดโดสมาแล้วนะครับ ปกติ จากขวดเต็มของมันเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไมโครกรัมนะครับ แต่แต่ขวดนี้เราเราลดโดสลงมาแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการลดโดสของเราเนี่ยก็คือจะเป็นสูตรลับเฉพาะของ ทางฟาร์มที่เราใช้กันเลยนะครับ ก็คือจะไม่ไม่เป็นแบบที่รู้ๆกันอยู่นะครับไอ้หนึ่งต่อสิบ เก้าต่อหนึ่งอะไรพวกนี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ไม่ต้องคำนวณ หารน้ำหนักปลาหาร ค่าน้ำเกลือหรือว่าค่าไมโครกรัมของตัวยาออกมานะครับ เราจะมีวิธีผสมแบบใหม่ให้นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า ง่ายมากนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยเราจะส่งลิงก์วิดีโอวิธีการผสมยาให้ดูนะครับ บอกเลยนะครับว่าง่ายมากไม่ได้ยุ่งยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ซึ่งเป็นสูตรลับของทางฟาร์มนะครับที่คิดค้นขึ้นมานะครับ ในหนึ่งชุดนะครับ หนึ่งพัน บาทก็จะมีตัวฮอร์โมนนะครับ เป็นตัวยาฮอร์โมน แล้วก็มีเข็มหัวเข็มนะครับให้สี่อัน แล้วก็ตัวยาเสริมฤทธิ์นะครับเป็น domperidone นะครับห้าสิบเม็ด แล้วก็มีเข็มเล็กเข็มดึงยา แล้วก็เข็มห้าซีซีนะครับ สำหรับเข็มห้าซีซีเนี่ยสำหรับไว้ฉีดปลาที่มีน้ำหนักเกินหนึ่งกิโลขึ้นไปนะครับ ส่วนเข็มเล็กสองอันนี้ก็สำหรับปลาที่ไม่เกินหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็มีน้ำเกลือนะครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะครับหนึ่งชุดนี้นะครับเฉพาะปลาได้น้ำหนักรวมนะครับ ทั้งตัวผู้และตัวเมียจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลนะครับ แล้วแต่ชนิดปลานะครับ แล้วก็ความพร้อมความสมบูรณ์ของปลาด้วยนะครับ แต่หลักๆจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กิโลนะน่าจะได้นะครับ ก็ทั้งหมดนี้หนึ่งชุดที่เห็นอยู่นี้ทั้งหมดก็คือ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราขอตัวไปผสมยาเพื่อไปฉีดปลาตะเพียนทองไทยก่อนนะครับ หลังจากฉีดฮอร์โมนได้แปดชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราก็นำปลาขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะ วางยาสลบอีกรอบนะครับ เราจะทำการรีดไข่นะครับ จริงๆมันยังไม่ถึงแปดชั่วโมง ตอนนี้น่าจะประมาณเจ็ดชั่วโมงกับอีกยี่สิบนาทีนะครับ แต่เมื่อกี้ผมไปเช็คความพร้อมดูแล้วแหละว่า ไข่เริ่มไหลอย่างก็ปรากฏว่าไข่เริ่มไหลแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการวางยาสลบนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับ ตัวฮอร์โมนที่ทางเราจำหน่ายเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งปลาน้ำจืดเศรษฐกิจทั่วไปนะครับ รวมทั้งปลาสวยงามนะครับ แล้วก็กบด้วยนะครับ เรียกว่าครอบคลุมเลยนะครับ ซื้อไปชุดเดียวนี้จะฉีดปลาอะไรก็ได้เลยนะครับ แม่ปลาตัวไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ได้ไข่ประมาณนี้ก็ ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เท่าที่เห็นนี้ก็น่าจะหลักพันนะครับ สองพัน สามพัน น่าจะได้นะครับ แต่จะติดเป็นตัวกี่เปอร์เซ็นต์นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนำไข่ที่ได้นะครับ จากการผสม น้ำเชื้อแล้วเนี่ยมา ร่อนลงในอ่างที่เราเตรียมไว้สำหรับอนุบาลนะครับ เห็นไหมครับว่าการฉีดฮอร์โมนผสมเทียมเนี่ย แม้พ่อแม่พันธุ์ปลาตัวไม่ใหญ่มากเนี่ย ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ขอแค่ปลามีความสมบูรณ์นะครับ แล้วเวลาเราผสมเทียมเนี่ยเราสามารถกำหนดเวลาได้นะครับ ก็คือฉีดไปตอนไหนก็นับไปเลยแปดชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นการผสมตามธรรมชาติของมันเนี่ย มันจะผสมกันเองหลังประมาณเที่ยงคืนนะครับ แต่ถ้าเราฉีดฮอร์โมนไปเนี่ย ฉีดตอนไหนก็นับไปอีกแปดชั่วโมงครับ ฉีดเที่ยงออกสองทุ่ม ฉีดสองทุ่มไปออกตีสองตีสามนะครับ ฉีดเช้าออกเย็นนะครับ หรือฉีดเที่ยงคืนก็มาออกเช้านะครับ แล้วแต่เวลาที่เราสะดวกครับ ถ้าสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับฮอร์โมนผสมเทียมนะครับ ชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ไข่ปลาตะเพียนเป็นไข่กึ่งจมกึ่งลอยนะครับ ถ้ามีกระแสน้ำพัดผ่านเนี่ยไข่ก็จะลอยนะครับ แต่ถ้าน้ำนิ่งเมื่อไหร่เนี่ยไข่ก็จะจมนะครับ ก็มานี้นะครับสำหรับการผสมเทียมปลาตะเพียนทองไทยนะครับ